สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Dawnlands เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาสร้างบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพามาดูในบ้านก่อนนะครับ ก็สังเกตนะครับ บ้านผมเนี่ยไม่มีหลังคานะครับไม่มีหลังคาแล้วก็ เป็นบ้านไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาสร้างกันดูว่ามันจะสร้างได้ขนาดไหนนะครับไปดูกันครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูก่อนว่าถ้าเราจะสร้างตัวบ้านเนี่ย ของที่เราจะต้องใช้นะครับ งานโครงสร้างเนี่ย หลักๆเนี่ยที่ผมดูอ่ะ น่าจะเป็นตัวกำแพงฟางนะครับก็คือใช้ไม้2อันแล้วก็หญ้า42หญ้า4อันนะครับ ดังนั้นเราต้องไปหาไม้กับหญ้าก่อนนะครับ เราก็วิ่งออกไปเลยครับ ทางไหนก็ได้ทางใดทางหนึ่งนะครับไปหาหญ้ากับไม้ก่อน หญ้ากับไม้ก็ปกติจะอยู่แมปทั่วๆไปใกล้ๆเมืองแรกที่เราเกิดนี่นะครับ โอเคครับไปกันทีนี้ ผมขี่ม้าบ้างไม่ขี่ม้าบ้างนะครับ แล้วแต่โอกาสนะ โอเคครับเราวิ่งออกมานะครับ มีไหมมีไหมนี่ครับหญ้านี่ครับเราก็จะเห็นแล้วใกล้ๆเนี่ยออกมาทางเดินกับผมก็ได้นะครับ เราเก็บหญ้าไป เก็บหญ้าไปเก็บหญ้าไป เก็บหญ้าไปนะครับหาไม้ดูไม้ด้วยนะ เป็นยังไงนะครับ monster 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 มาจัดการ monster ก่อน ก็ พยายามเก็บของเฉพาะของที่จำเป็นนะครับ ของอะไรไม่จำเป็นบางทีเก็บไปแล้วตอนนี้ต้องไปทิ้งอีกนะ โอเคต่อมาครับหาไม้ต่อเรา หญ้านะครับหญ้ากับไม้แถวนี้แหละครับเดินไปเดินมาแถวนี้ก็ เจอนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไม้สักประมาณหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปสร้างบ้านนะครับผมทุกคน ไหนน้องไม้ไปไหนหมดเนี่ยไม้ไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยวไปหาไม้อยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับนี่ไม้อยู่นี่นี่เองนี่ครับ3 4อ่ะขอนเนี่ยเป็นขอนแล้วกันนะ เรียบร้อยเสร็จเรา เก็บไม้เก็บไม้ครับวิ่งเก็บไม้เลยเก็บเยอะๆเลยครับไม้กับหญ้าเนี่ย ที่ใช้เยอะนะเวลาสร้าง เบื้องต้นก่อนนะครับเราจะเพิ่งไปสร้างแบบทีดีนะครับสร้างให้เราได้อยู่นะครับจริงๆไม่ต้องสร้างดีอะไรมากมายหรอกในมุมมองผมนะ หญ้าหญ้าหญ้า หญ้าเยอะแล้วแต่ไม้ไม่ค่อยเยอะเลยอะไม้ยังหาไม่ค่อยได้เลยทุกคน อ่ะเก็บไม้ไป หญ้าอีกแล้วหญ้ากับอะไรหญ้ากับหิน วันนี้เกะกะจังเลย เอาที่จัดการมันนี่ ตามนี้ตามนี้ได้เรซินเก็บเรซินไป เผื่อได้ใช้ ดูกระเป๋าตัวเองด้วยนะครับระวังเต็ม หาขอนไม้ ก็ได้ไหมเจอแล้วนี่ก็ขอนไม้เก็บขอนไม้นะครับ วิ่งหายแถวนี้แหละครับมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน เจอไหมนี่ครับ ขอนไม้ แล้วก็หญ้า เก็บหญ้าไป หญ้าจะหาเก็บง่ายนิดนึงนะครับแต่ไม้นี่ ไม้ต้องวิ่งหานิดนึง แล้วแต่จุดนะครับ บางทีบางจุดก็เยอะบางจุดก็น้อยแล้วกันไปแต่มีแน่นอนครับปนกันอยู่แถวนี้แหละ หาต่อไปเรา หมดย่างหมดย่างไม้นี่ครับตรงนี้เลย นี่เกะกะ จัดการไป เก็บไม้ไป เก็บไม้เก็บไม้ไป เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้ ไหนดูข้างบนดิเป็นยังไงนะครับข้างบนมีอะไรอีกไหม ไม้อยู่ไหน นี่ครับโอ้ไม้ลายขอนเลยตรงนี้แหละลงมาเลย ลงมาเก็บไม้ก่อน ไม่เน้นสู้ครับเน้นเก็บเราจะได้ไปสร้างกันเร็วๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรอผมนานนะ นี่ครับแบบตรงเนี้ยมีไม้ให้เก็บเยอะ โอ้ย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 ไปดิไปเลย วิ่งเร็วเลยดิไม่วิ่งแล้วโอ้โหวิ่งเร็ว ใครจะขี่ม้าก็ได้นะถ้าถนัดผมไม่ถนัดนะครับ ผมวิ่งเอาธรรมดาก็พอ โอเคครับ ได้แล้วเราได้ไม้มาเท่าไหร่แล้วเราก็ดูนะครับ21อันเองอ่ะน้อยไปอ่ะ ผมขอ30อันแล้วกันทุกคน30แล้วกันนะครับ30อันนะ เฮ้ยเริ่มมืดแล้วหาไม้ยากแล้ว เริ่มมืดแล้วทุกคน <laughs> เริ่มมองไม่ค่อยเห็น มันมืดจริงๆนะเกมนี้ครับตอนกลางคืนนี้มืดถามว่ามืดจริงไหมมืดจริงครับ มองไม่ค่อยเห็นด้วยผมมาคนหนึ่งมองไม่ค่อยเห็น นี่เก็บไม้ เจอไม้พอดี ไม่ไม้ก็อันนี้แหละไม่ไม้ก็เห็นอยู่อย่างนี้แหละ โอ้หมูป่า หมูป่าเยอะเลย ฟันหมูป่าก่อน ฟันหมูป่ากัน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไม่เอาไม่สู้ จะมาหาไม้เว้ยไม่ได้มาสู้ โอ้ย โอ้ยจะเอาไม้จะเอาไม้อย่าบังดิ จะเอาไม้ครับเอาไม้วิ่งหาไม้อย่างเดียวผม เร็วหน่อยดิ โอ้ไม้อยู่สูงจังวะ อะไรวะเนี่ยอยู่บนนี้เลยทุกคนดูดิ ไม้ใช่ไหมเออไม้จริง หาต่อครับหาต่อ หาต่อยังไหว มืดละเริ่มมืดแล้วทุกคน ไม้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยหมดยังวะ หาต่อหาต่อครับ ไม้ไปไหนหมดวะ หาไม่เจอละ ไม้หายแล้วทุกคน ไม้ไม้ไม้ หญ้าเรามีเยอะแล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เก็บช่วงหลัง เนี่ยเราก็วิ่งหาแบบนี้ครับ มืดนิดนึงนะทุกคน ตอนกลางคืนแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เรายังไหว ผมยังไหวผมยังไหวหาไม้ก่อน เฮ้ยทำไมมันหายากจังวะ ไม่มีแถวนี้ไม่มีเลย แถวนี้ล่ะ เฮ้ยพอมืดมาไม่มีครับทุกคน โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไป ที่เมืองก่อน โอเคครับเดี๋ยว teleport ไปที่ใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านกัน โอเค รอสักครู่ครับ ทางไปบ้านทางไหนแล้วเนี่ยทางนี้มั้งทางนี้แหละ ผมจำได้ต้องทางนี้ เร็วเลยเร็วเลยลูกพี่เร็วเลย รีบว่ายหน่อย นี่ต้องขี่ม้าแล้วครับช้า ไปเลยเรายาว ยาวครับยาวยาวครับยาว ยาวครับยาว ถึงอย่างถึงแล้วครับผมนี่ถึงบ้านเราแล้วนี่ครับ โอ้โห โอเคครับต่อมา เราเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ เราก็ทำการสร้างนะครับก็จะมีรูปค้อนนะครับอยู่ตรงหัวใจสีเขียวๆเรานะครับกดเข้าไป แล้วก็เราก็ไปเลือกงานโครงสร้างนะครับผม นี่ครับ ผมก็จะทำโครงสร้างให้จบก่อนนะครับ ไอตัวเพดานชั้นที่2นะครับ นี่ครับผมก็จะเลือกเป็นกำแพงฟางนะครับ นี่ครับเราก็จะสร้างนะครับ สร้างไปเรื่อยๆเนี่ย สร้างไปเรื่อยๆ ได้ไหมได้ไหมโอเคครับได้แล้วทีนี้ เวลาฝนตกมันนอนไม่ได้นะครับถ้ามันไม่มีหลังคาอันนี้ผมบอกก่อน ของผมก็เป็นนะ โอเคจากนั้น เราจะมาสร้างหลังคากันทีนี้ หลังคาหลังคา เดี๋ยวนะ มันจะสร้างยังไง แป๊บหนึ่ง ผมคิดก่อน มันเป็นหลังคา 45 องศาทุกคน อย่างนี้เหรอ มันจะนอนได้จริงๆเหรอทุกคน ใช่เหรอ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันทุกคน เอาให้ได้นอนก่อนแล้วกัน ผมก็สร้างไม่เก่งนะครับ น่าจะได้อยู่มั้ง ใส่บนนี้อีกนิดนึง เอาให้ได้ใช้ก่อนแล้วกันครับ เข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวค่อยสร้างดีๆอีกทีหนึ่งนะทุกคน ทีนี้เดี๋ยว ข้างบนอ่ะเราค่อยทำอีกทีหนึ่งก็ได้ ยังไงต่อทีนี้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ไปดูนะครับ มันก็จะมีเนี่ยให้เราเลือก มีหลังคานี่ครับ แต่เราต้องใช้ตัวนี่ครับ มันจะเป็นเศษสูตรนะครับ เราต้องมีเศษสูตรเพื่อที่มาปลดล็อกนะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหนเนี่ย หลังคา 45 องศา หลังคาลาดชันอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะมีหมดเลยทุกคน ประตูอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้เลือกตั้งแต่แรกนะ ผมก็เลยไม่ได้ทำตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรผมมองว่ามันไม่จำเป็นอะ เราให้เรานอนได้ก่อนเฉยๆนะครับ เราก็นอน นี่กดนอนลงไปนะครับ เราก็จะตื่นมาอีกทีนึง นี่ก็นอนได้อยู่นะทุกคน ผมมาได้อยู่ครับ เอาแค่นี้แหละ แค่ให้นอนได้เวลาฝนตกอะ เอาแล้วเราออกไง ออกอย่างนี้ เช้าแล้ว เช้าแล้วทุกคน ไหนดูบ้านผมดิ โอ้โห ดูบ้านผมสภาพ ดูบ้านผมสภาพแบบไม่เป็นไรครับ อยู่ได้ก็พอแล้วกัน <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ สอนทุกคนสร้างที่อยู่นะครับผม อันนี้ไปอัพเอาเองนะเนี่ย พวกเนี้ยนะครับ งานโครงสร้างเนี่ยเราไปเลือกเอาเอง เนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ครับ ให้เราหมดเลย เนี่ยครับ เราก็ไปเลือกเอาเองนะทุกคน ใครอยากได้แบบไหนนะ ผมก็เอาตามสไตล์ผมแหละ เดี๋ยวผมคิดคลิปดีๆให้ได้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่า เดี๋ยวทำบ้านหลังใหม่ขึ้นมาอะไรใกล้ๆกันนี่แหละ โอเคครับ ถ้างั้นผม Mike Nitirat มีเรื่องนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ